สวัสดีครับคุณผู้ชม Hackshoot Channel นะครับวันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Grip Cover for PS Vita นะครับสำหรับโมเดล 2000 นะครับก็คือตัวนี้จะดีมากนะครับสำหรับคนที่ชอบ Remote Play นะครับ Remote Play ถามว่าทำยังไงสำหรับผู้ที่ชอบโดนแย่งทีวีบ่อยๆนะครับที่บ้านนะฮะแล้วมี PS Vita มี Wi-Fi นะครับใช้ตัวนี้ได้เลยครับตัวนี้เราจะเพิ่มปุ่ม L2 กับ R2 ให้กับ PS Vita ของคุณนะครับ ด้านหลังจะมี Touchpad มีกล้องใช่ไหมครับเราจะเพิ่มปุ่มให้อีก2ปุ่มนะครับเดี๋ยวเราแกะดูเลยดีกว่านะครับตัวนี้เนี่ยจะสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผมราคาก็ประมาณ 1,390 บาทนะครับมีทั้งสีขาวสีดำนะครับใครสนใจก็สั่งทาง Hackshoot Channel ได้เลยนะฮะ แกะดูเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับแกะกล่องมาแล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะครับปุ่ม L2 เห็นไหมฮะ R2 ก็เพิ่มมานะครับ ตรงกลางด้านหลังจะเป็นรูไว้แตะทัชสกรีนนะฮะตรงนี้จะเป็นรูกล้องนะครับผม นะเดี๋ยวเราลองมาประกบกันเลยนะครับผมว่าง่ายขนาดไหนนะฮะ อันนี้คุณมีโมเดล 2,000 ถูกไหมฮะอันนี้ Grip Cover นะฮะ เดี๋ยวผมจะประกบให้มันแน่นๆนะครับ ตอนประกบระวังนิดนึงนะครับผม เช็คดีๆว่าประกบแน่นแล้วนะครับ นะฮะ ตรงนี้ทุกมุมของผมเนี่ยประกบแน่นหมดแล้วดังแป๊กหมดแล้วนะครับ นะครับเราก็ทำการประกอบร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูครับฟืดนะฮะ นะฮะ สวยงามครับผมจับกระชับมือมากและที่สำคัญมันไม่ได้หนักอะไรมากเลยครับผม เบาๆสบายๆครับมีปุ่มเพิ่มอีกปุ่มด้วยเห็นไหม อย่างเฟี้ยวนะครับ2มีปุ่มเพิ่มอีก2ปุ่มนะครับผมนี่ครับอย่างเฟี้ยวนะครับ นี่คุณก็เล่นเกม PS4 บน PS Vita ได้เลยนะครับ The Last of Us Metal Gear Rainbow Six นี่คุณเล่นได้หมดเลยครับ นี่ครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม The Last of Us นะฮะนี่ฮะปึ๊บ เป็นการ Remote Play มาเล่นนะครับ นี่ครับเนี่ยปกติแล้วเราไม่มีปุ่ม L2 R2 ถูกไหมครับแต่ถ้าเราใส่ Grip Cover แล้วเนี่ยเรากด L2 R2 เนี่ยเล็ง นะครับเห็นไหมเห็นไหมแล้วยิง เฟี้ยวเห็นไหมฮะใช้ได้ครับผม นี่ฮะถ้าเราโดนแย่งทีวีครับตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยฮะแต่บ้านต้องมี Wi-Fi ด้วยนะอย่าลืมนะครับ เติมกระสุนปุ๊บนี่ฮะโอ้ค่อนข้างจะเฟี้ยวมากเลยแค่ Remote Play ก็เฟี้ยวแล้วนะใส่ Grip Cover อีกผมว่านอนเล่นสบายๆนะครับนี่ครับ เปลี่ยนได้นะครับนี่เห็นไหมฮะแล้วกองกดเล่นอีกทีนึง นะซูมได้ด้วยฟึบฟึบ test ครับ นี่แหละครับ นี่ก็คือ Grip Cover for PS Vita นะครับสำหรับโมเดล 2000 นะฮะ ใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สั่งซื้อได้ที่ Hackshoot Channel แล้วก็ร้าน Partner Hackshoot นะฮะก็คือร้าน Hunter for Gamer นั่นเองนะครับผม ในคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ ไปเอาตีนมาบอสบีวิ่งล่อตีนมา อย่าสะดุดลื่นล้มอ่ะ
แต่สะดุดตีนล้มอ่ะ
เร็วๆมาแล้ว เร็ววิ่งดิวิ่งวิ่งแล้ว
วิ่ง
วิ่ง กูหมวกใส่ใส่ก่อนเลย
มันเสือกหลุดดิ มันไม่ตกกับ
แล้วไอ้ดำนี่มันถ่ายรูปกูทำไมวะเนี่ย
รอนะครับรอ
มันเห็นอะไรแปลกๆ
รอรอ
มันถ่ายรูปผมเว้ย
รอรอ รอรอ
เฮ้ย คุณก้าวขับเจ็ตสกีเหยียบแฟนคลับผม